สวัสดี นี่คือน้องยิ้ม อ่ะ ไม่ใช่ ไปอีกแล้ว สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราทำอะไรวันนี้ อ่ะ แน่นอน ตอนนี้ก็เหลือ Standard วี เอส นะฮะ ที่เรายังไม่เคยขึ้นนะครับ Super X X ก็กับ Super X โครง Super X ผมยังไม่เคยขึ้นนะ แต่ว่าไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกับ Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็เลยขอข้ามไปเลยละกัน เพราะว่ามันขึ้นคล้ายๆกันนะฮะ ไม่คล้ายสิ ขึ้นเหมือนกันเลย เพราะว่าทรง Super X กับ Super เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะฮะ อ่า Standard ที แซด X ขึ้นแล้วนะครับ Standard Super One กับ Super ที แซด ขอข้ามไป เพราะว่ามันไม่มีที่ยึดด้านหน้านะฮะ มันก็จะขึ้นไม่ได้ แต่ทำ J ไปแล้วนะฮะ หมดแล้วนะ คิดว่า วี แซด ขึ้นแล้ว เอ็ม เอ เอ็ม เอส ขึ้นแล้ว เอฟ เอ็ม เอ ขึ้นแล้ว Super เอฟ เอ็ม ตัดออกผมทำเป็น J ครับไปเลยนะฮะ ไปตามดูได้ใน playlist นะฮะ แยกเป็นโค้งๆไว้แล้ว อ่ะ พูดมากไปแล้ว ต่อกันเลยเนาะ ก็ตัวนี้มีรูใส่ก้ามปู ฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าวิธีการดามเฟืองจะคล้ายกับ Super ที แซด เอ็กซ์ นะฮะ ที แซด เอ็กซ์ แล้วก็เหมือน Super ทู นะฮะ ก็คือเป็นการดามเฟืองเหมือนกัน ฉะนั้นก่อนจะเริ่มเพื่อให้เป็นการตัดไม่ให้เสียเวลา ผมจะทำการใส่ล้อและดามเฟืองให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ Standard วี เอส ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ลองเปลี่ยนมาใช้ยางโตโดนัทมั่งนะฮะ การ setting ก็เหมือนกันก็คือล้อเจาะนะครับ ล้อเจาะ ใช้แกน เจ็ดสิบสอง มิลนะฮะ ตามด้วยลูกปืนและแหวนรองโลนะฮะ เพื่อความลื่นนะฮะ ด้านใน ด้านในผมแกะให้ดูก็เป็นแบบนี้ อ่า จุดยึดตัวเฟืองเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวท่อทองเหลืองของ คล้ายๆเหมือนแหวนรองของโรลเลอร์พลาสติกนะฮะ แล้วก็ตามด้วยลูกปืนนะฮะ จะเป็น เอ โอ หกสองศูนย์ หรือ ห้าสองศูนย์ ก็ได้ ร้อยน็อตขึ้นมา น็อตสั้นเพื่อดึงจุดไม่ให้เฟืองขยับเยอะนะฮะ แบบนี้ ส่วน ตัว เฟืองสีน้ำเงินก็ใช้ step เดียวกับพวก เอ อาร์ ก็คือใส่ เอ โอ หกสองศูนย์ พร้อมแหวนรองนะฮะ ที่ตัวเฟืองนะฮะ เพื่อไม่ให้มันขยับ ทีนี้พอยัดไปก็ มัน มัน มันจะขยับไม่ได้นะฮะ จะแน่นพอสมควร แล้วก็ล็อก อันนี้ที่ผมไม่ทำให้ดูเพราะว่าผมทำมาหลายคลิปแล้ว ไปดูย้อนหลังได้ มันเหมือนกัน ก็เลยข้ามช็อตนี้ไป จะได้ไม่ คลิปจะได้ไม่ยาว นะฮะ อันนี้ก็ปกติเลย ขับเพลาเขียวพร้อมเฟืองคาร์บอนนะฮะ สะพานไฟสีทองนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ setting ในส่วนของการจัดล้อจัดเฟืองและของโครง VS Standard นะฮะ สีดำพัดเหลืองเพื่อให้เข้ากันกับล้อเหลือง โอเค คลิปนี้จบเท่านี้ก่อน ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ จะพยายามอัปเดตบ่อยๆ สนับสนุนค่าอะไหล่ก็ช่วยดูโฆษณาผมท้ายคลิปกับต้นคลิป หรือ สนับสนุนถาวรก็สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ